เพื่อนๆพี่น้องข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ผม ได้มีการสื่อสาร ข้อมูลจากการสัมภาษณ์ออกไป ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความไม่สบายใจกับ เพื่อนร่วมงานของผมทุกคนในกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะ คุณหมอ พยาบาลและผู้ที่ ให้การดูแลรักษาผู้ป่วย ผมต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ผมขอยืนยันว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีหรือเจตนาที่จะตำหนิใครเลย ผมมีแต่ความชื่นชมมีความศรัทธาและเคารพในสิ่งที่ ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติอยู่ซึ่งเป็นภารกิจที่ใหญ่หลวงมาก วันนี้ผมอาจจะมีความกดดันแล้วก็ไม่ทันได้ฟังคำถามให้ดีแล้วไปตอบ คนละเรื่องกับคำถาม ผม ได้รับรายงานว่ามีแพทย์ที่ ติดเชื้อ สามสี่ คน ซึ่ง เมื่อผมทราบว่าท่านเหล่านั้นไม่ได้ติดเชื้อจากการ ให้การดูแลรักษาคนไข้ไม่ได้ติดเชื้อจากคนไข้ว่างั้นเถอะนะครับ ผมก็ ต้องการจะสื่อสารว่าพวกเรา เป็นบุคลากรทางการแพทย์ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากในการให้การดูแล คนไข้ โควิดเพราะฉะนั้นเราจะป่วยไม่ได้เราจะต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่าง เราจะต้อง รักษาตัวเองซึ่งผมใช้คำว่าเซฟตัวเองนะครับให้มีความปลอดภัยเพื่อที่เราจะได้รักษาคนไข้ได้ ผมมีความห่วงใย ในสุขภาพของหมอและพยาบาลครับเพราะท่านคือมือไม้แขนขาของกระทรวงสาธารณสุข ในการที่จะทำงานปฏิบัติภารกิจนี้ให้สำเร็จ สิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือการจัดหาอุปกรณ์ทุกชนิดที่จะก่อให้เกิดความปลอดภัย ปลอดจากการติดเชื้อเวลาท่านทำงาน ผมให้คำยืนยันครับว่า ทุกเวลาทุกนาทีที่ผมได้พบหรือมีโอกาสพูดกับคนที่สามารถจัดหาอุปกรณ์เช่นชุด พี พี อี หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ถุงมือถุงเท้า นะครับ มาเพื่อ เสริมกับชุดปลอดเชื้อนี้ผมใช้เวลาทั้งหมดกับการนี้ครับเพราะว่าผมมีความเป็นห่วง พวกท่านทุกคน วันนี้ถ้าผม สื่อสารไม่ดี ผมต้องขออภัยจริงๆผมอาจจะมีปัญหาในการสื่อสารในช่วงนี้เพราะว่าความกดดันก็เยอะนะครับ จะพยายามปรับปรุงตัวเอง ให้ ชัดเจนยิ่งกว่านี้ ขอขอให้ท่านได้มั่นใจครับว่าผมมีความเป็นห่วงพวกท่านทุกคนและผมต้องการให้พวกท่านประสบความสำเร็จเราชนะโรคโควิดด้วยกัน ผมถือโอกาสนี้นะครับ พูดว่าผมเสียใจในสิ่งที่ผม สื่อสาร ไม่ผ่าน แต่ผมจะปรับปรุงตัวแล้วก็ ขอให้ท่านได้ให้โอกาสผมขอให้มั่นใจว่าผมไม่มีเจตนา ร้ายใดๆกับพวกท่านเลยมีแต่ความรักความห่วงใย ขอให้มั่นใจครับ ขอบคุณครับ